เครื่องซักผ้าสองฝาปัญหามอเตอร์แห้งปั่นบ่ได้ อันนี้เพิ่นเอาไปซ่อมมาแล้วนะครับ ช่างเพิ่นดัดแปลงให้แบบนี้ เห็นแล้วก็คือรู้ตัวลูกค้าอยู่ครับ นี่ครับคือปัญหาครับ ยางกันซึมรั่ว บูชขึ้นสนิม แกนสึกเรียบร้อย ส่วนมอเตอร์บ่ต้องพูดถึงครับ ตามสภาพ ลูกค้าบอกว่าไปซ่อมมาเพิ่นเปลี่ยนมอเตอร์ให้ ลูกค้าบอกว่าไปซ่อมมาเพิ่นเปลี่ยนมอเตอร์ให้ นี่แหละครับ สภาพมอเตอร์ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ เพราะว่าสิเป็นผ้าเบรกบูช แกนเปลี่ยนออกหมดนะครับ งานที่ยากในการเปลี่ยนแกนนี่ครับ ปัญหาเลยก็คือกว่าจะถอดแกนออกได้ อันดับแรกต้องตอกสลักออกก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ตัวถอดแกนนี่แหละครับ เป็นตัวแบบนี้ ขันน็อตยึดสองตัวนี่นะครับ ให้แน่นเลย เสร็จแล้วเราก็ประแจมาขันเอานะครับ ผมจะใส่ประแจเลื่อนขันแน่นครับ บอกเลยว่าแน่นอีหลี นี่นะครับ หลังจากถอดออกมาแล้ว สภาพก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ เรามาใส่แกนใหม่กันเลย ให้รูสลักมันตรงกันนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดหัวใจให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ